สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่องมหาเวทผนึกมารหรือ JujutsuKaisen โดยที่เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการประเมินความสามารถพลังคุณไสยพลังทางกายภาพและความสามารถในการเล่าเรียน ของนักเรียนโรงเรียนไสยเวททั้งสองวิทยาเขตเลยทั้งโตเกียวแล้วก็เกียวโต ทั้งหมด 14 คน ข้อมูลทั้งหมดนี้ได้มาจาก Databook ซึ่งคนที่เขียนและยืนยันเรื่องนี้คืออาจารย์อาคุตามิเกเกะเป็นผู้เขียนเรื่องมหาเวทผนึกมารเองเลย เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100% ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากทราบกันแล้วว่าใครจะเก่งสุดโหดหินที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งหมดไปรับชมกันเลย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยแอดมินขออนุญาต พูดเกี่ยวกับเรื่องราวการประเมินนิดนึงว่าอาจารย์อาคุตามิเนี่ยเขาให้คะแนน นักเรียนแต่ละคนตามหัวข้อดังนี้ คือข้อที่ 1 พลังไสยเวท โดยที่ในหัวข้อนี้เนี่ยจะรวมถึงวิชาคุณไสยที่ใช้เทคนิคแล้วก็เซนส์ต่างๆในการใช้วิชาไสยเวทอีกด้วย จึงทำให้พลังแล้วก็วิชาเกี่ยวกับคุณไสยความคล่องเกี่ยวกับการใช้วิชาเนี่ยรวมอยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดเลย ข้อต่อมาเนี่ยก็คือความสามารถในการเล่าเรียนนั่นเองก็คือคนที่ตั้งใจเรียนกับไม่ตั้งใจเรียนในวิชาเรียนต่างๆของโรงเรียนไสยเวทนั่นเอง หัวข้อนี้เนี่ยก็จะรวมถึงวิชาต่างๆที่จะได้มาจากการเล่าเรียนในโรงเรียนอีกด้วย คนที่มีคะแนนในหัวข้อนี้สูงๆก็จะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆ ส่วนคนที่หัวข้อนี้คะแนนต่ำๆก็จะเป็นคนที่สำมะเลเกเมานิดนึง และข้อสุดท้ายความสามารถด้านกายภาพ ซึ่งนับรวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวการหลบหลีกเซนส์ในการต่อสู้ต่างๆ ที่นอกเหนือจากวิชาไสยเวททั้งหมด อันนี้คือกายภาพล้วนๆเลย ทั้ง 3 หัวข้อนี้จะมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 10 คะแนน ต่ำสุดอยู่ที่ 0 คะแนน แล้วเมื่อนำคะแนนรวมมาทั้งหมดก็จะเป็นคะแนนการประเมินทั้งหมดของนักเรียนคนนั้นๆนั่นเอง มากันที่คนแรกเลยก็คืออิตาโดริยูจิ โดยที่ยูจิได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 7 ความสามารถและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 4 พลังทางกายภาพอยู่ที่ระดับ 10 เต็มแม็กซ์กันเลยทีเดียว ก็เรียกว่าเป็นความหวังของชาติเลยสำหรับเรื่องพละกำลังของอิตาโดริ โดยที่ผลคะแนนโดยรวมของอิตาโดริอยู่ที่ 21 point นับว่าเป็นนักเรียนที่เป็นคลื่นลูกใหม่ไฟแรงมากๆ คนต่อมาก็คือฟุชิงุโระเมงุมิ โดยที่เมงุมิเนี่ยได้รับการประเมินพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 9 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 10 พลังและความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 8 เมงุมิมีคะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ 27 point ถือว่าเป็นนักเรียนที่โหดขิงๆ และเป็นนักเรียนตัวอย่างเลยทีเดียว เพราะว่าตั้งใจเรียนมากๆ แล้วความสามารถโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น over scale เก่งสุดๆ ถึงแม้ว่าในเรื่องเมงุมิเนี่ยจะมีบทบาทเป็นกระสอบทรายอยู่บ่อยๆ ก็ตาม มากันที่คนต่อมาสาวสวยในเรื่องอย่างคุกิซาคิโนบาระ โนบาระนั้นได้รับการประเมินพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 7 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 6 พลังและความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 5 ทำให้ผลโดยรวมของเธอนั้นอยู่ที่ 18 point มากันที่ปี 2 กันบ้าง โดยที่ปี 2 ของวิทยาเขตโตเกียวนั้น เริ่มต้นที่ขวัญใจแม่ยกอย่างโอโคสึยูตะ โดยที่โอโคสึยูตะนั้น ได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 10 เต็ม max ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 7 และพลังความสามารถทางด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 8 จึงทำให้โอโคสึนั้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งนักเรียนที่มีพลังและความสามารถด้านคุณไสยที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดในโรงเรียนไสยเวทเลยทีเดียว ผลรวมของโอโคสึนั้นอยู่ที่ 25 point ซึ่งนับว่าเป็นหัวกะทิสุดๆของโรงเรียนไสยเวทเลย ถึงแม้ว่าคะแนนของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าฟุชิงุโระไปนิดหน่อย เพราะว่าเขาเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่ากับฟุชิงุโระก็เลยพ่ายแพ้ไปในจุดนี้นั่นเอง ปี 2 คนถัดมานั่นก็คือเซงอินมาคิ โดยที่มาคิได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ 0 วิชาในชั้นเรียนและความตั้งใจในการเรียนอยู่ที่ระดับ 7 และความสามารถพลังทางด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 10 ซึ่งเทียบเท่ากับยูจิเลย ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะเห็นว่ายูจินั้นเก่งกาจกว่า ความสามารถเฉพาะตัวที่มีพลังทำลายแบบไม่ต้องพึ่งพาอาวุธเลย แต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่างทักษะการใช้อาวุธแล้วความสามารถในการหลบหลีกเนี่ย ก็มาคีก็ไม่ได้มีเซนส์น้อยไปกว่ายูจิสักเท่าไหร่เลยทีเดียว แถมในปัจจุบันเนี่ยมาคีก็นับว่าได้รับ power up แบบก้าวกระโดด คะแนนในตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถประเมินมาคีในปัจจุบันได้ก็เป็นได้นะ คะแนนรวมของมาคีเนี่ยเนื่องด้วยพลังไสยเวทของเขาอยู่ที่ 0 จึงทำให้ฉุดคะแนนของเขาไปอยู่ที่ 17 แต้ม คนต่อมาคือ inumaki โทเกะ มีความสามารถด้านคุณไสยและพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 8 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 6 และมีพลังทางด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 9 แสดงว่าที่อาจารย์อาคุตามิเกเกะเคยบอกเอาไว้ว่าตัวของ inumaki เนี่ยมีความสามารถทางด้านร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ถูกบดบังด้วยยูจิแล้วก็มาคิเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงมากๆเลย inumaki โดยรวมอยู่ที่ 23 แต้ม ตัวต่อมาเนี่ยก็คือแพนด้านั่นเอง โดยที่น้องแพนด้าเนี่ยได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 7 วิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 8 และพลังความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 8 โดยรวมอยู่ที่ 23 แต้ม และนักเรียนชั้นปี 3 เพียงคนเดียวของวิทยาเขตโตเกียวที่เปิดเผยชื่อออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร นั่นก็คือฮาคาริคินจิ ระดับพลังในการประเมินของเขา พลังไสยเวทเนี่ยอยู่ที่ระดับ 9 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 2 และพลังทางด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 7 คะแนนรวมอยู่ที่ 18 point ก็เรียกว่าเป็นคนที่ถ้าตั้งใจเรียนกว่านี้เนี่ยก็คงถูกประเมินได้สูงกว่านี้เยอะเลยทีเดียว มากันที่วิทยาเขตเกียวโตกันบ้าง โดยที่คนแรกเนี่ยเป็นปี 2 อย่างมิวะคาซุมิ โดยที่มิวะเนี่ยได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 5 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 7 และความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 5 โดยรวมแล้วคือ 17 point คนต่อมาคือเซงอินไม โดยที่ไมจังเนี่ยได้รับการประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 4 ความตั้งใจในการเรียนและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 9 โอ้โห ตั้งใจเรียนกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ ความสามารถด้านกายภาพของเธออยู่ที่ระดับ 4 ผลโดยรวมของเธอก็คือ 17 point เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปบวยเลยสินะ คนต่อมาก็คือเมกามารุ โดยที่เมกามารุเนี่ยจะประเมินร่วมระหว่างร่างต้นแล้วก็ร่างที่ใช้นำมาต่อสู้ จึงทำให้ผลคะแนนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย พลังและวิชาไสยเวทเนี่ยอยู่ที่ระดับ 9 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 9 และพลังด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 7 จากเมกามารุที่เป็นตัวต่อสู้นั่นเอง คะแนนรวมของเมกามารุเนี่ยจึงได้สูงถึง 25 คะแนน นับว่าเป็นอีกหนึ่งหัวกะทิของโรงเรียนไสยเวทเลยทีเดียว มากันที่ชั้นปี 3 ของวิทยาเขตเกียวโตกันบ้าง เริ่มต้นกันที่สุดโฉดคนแรกอย่างโทโดอาโออิซึ่งนับว่าเป็นความหวังของโรงเรียนไสยเวทวิทยาเขตเกียวโตเลยทีเดียว เขาถูกประเมินคะแนนเอาไว้สูงมากๆ โดยที่พลังคุณไสยของเขานั้นอยู่ที่ระดับ 10 ความตั้งใจและวิชาในชั้นเรียนอยู่ที่ระดับ 10 โอ้โห อันนี้แอดมินช็อกจริงๆนะ โทโดตั้งใจเรียนมากๆเลยเพื่อนๆ ผิดกับรูปลักษณ์ที่เสมเลเคเมาของเขามากๆเลย แต่ว่าตัวเขาแท้จริงแล้วเขาตั้งใจเรียนนะ แถมพลังด้านกายภาพของโทโดยังสูงถึง 9 เขาจึงถูกประเมินโดยรวมอยู่ที่ 29 point สูงจัดๆ คนต่อมาคือคาโมโนริโทชิ โดยที่รุ่นพี่คาโมะเนี่ยถูกประเมินเรื่องพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 8 ความตั้งใจในการเรียนและวิชาในห้องเรียนอยู่ที่ระดับ 9 น้อยกว่าโทโดอีกเหรอ ช็อกนะเนี่ย พลังและความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 6 โดยรวมคือ 25 คะแนน ซึ่งก็นับว่าเป็นหัวกะทิอีกเช่นกัน คนต่อมาคือนิชิมิยะโมโมะ ซึ่งโมโมจังเนี่ย เธอได้รับการประเมินก็คือพลังไสยเวทอยู่ที่ระดับ 7 วิชาและความตั้งใจในห้องเรียนอยู่ที่ระดับ 8 ความสามารถด้านกายภาพอยู่ที่ระดับ 6 จึงทำให้คะแนนรวมของเธอก็สูงใช่เล่นเลยอยู่ที่ 21 แต้ม นับว่าโมโมะเนี่ยก็นับว่าเป็นคนที่เก่งพอสมควรเลยแหละ ถึงแม้ว่าตัวของเธอจะมีบทแค่ขี่ไม้กวาดบินล่อนไปล่อนมาก็ตาม และถ้านำคะแนนโดยรวมของทุกๆคนมาประเมิน ความสามารถและวิชาในการเรียนของนักเรียนโรงเรียนไสยเวททั้งสองวิทยาเขต แล้วนำมาจัดลำดับแล้วก็ อันดับที่ 3 เนี่ยก็จะมีร่วมกันถึง 3 คนเลย นั่นก็คือเมกามารุ คาโมโนริโทชิ และโอโคสึยูตะ โดยที่ทั้ง 3 คนเนี่ยได้คะแนนรวมทั้งหมดคือ 25 คะแนนนั่นเอง และอันดับที่ 2 ได้แก่ฟุชิงุโระเมงุมิ กวาดคะแนนไปได้ถึง 27 คะแนน และอันดับที่ 1 ได้แก่โทโดอาโออิ ได้คะแนนรวมไปถึง 29 คะแนน เพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถด้านไสยเวทด้านกายภาพ แล้วยังตั้งใจเรียนอีกต่างหาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ผิดกับรูปลักษณ์ที่กุ้ยแดกสุดๆ นึกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่จะเสียแต้มเรื่องความสามารถในห้องเรียนเสียอีก แต่ว่าเขากลับคว้าคะแนนในห้องเรียนไปได้เต็มเลยทีเดียว ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นตัวที่อาจารย์อาคุตามิเกเกะเนี่ยแกอวยเป็นพิเศษหรือเปล่าถึงให้คะแนนมาเยอะขนาดนี้ แต่ก็นับว่าแกเนี่ยเป็นที่หนึ่ง ในการประเมินนักเรียนโรงเรียนไสยเวททั้งสองวิทยาเขตเลยทีเดียวล่ะค่ะ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะกระจ่างเลยนะ เราคลิปนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทาง Official ล้วนๆ ไม่ได้มีการมโนแต่อย่างใดจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และอยากจะให้แอดมินทำเกี่ยวกับคลิปเจาะลึกแบบนี้อีก ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะ ส่วนวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า